เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ว่างประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก่อนที่จะไปงาน
ก่อนที่รักไปเล่นคอนเสิร์ต
ก็วันนี้อยากจะมาพูดคุย อยากจะมาพูดคุยกับเรื่องและปัญหาและข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นในเมื่อวานที่เกิดขึ้นในเมื่อวาน
ครับ อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยฟังฟังกันได้เลยนะคะ ทั้งทุกสื่อนะคะ ทุกสื่อแล้วก็ทุกคนนะคะที่ที่ติดตามแม่ใบและพ่อแม่แล้วก็เป็นทั้งแฟนคลับทุกๆอย่างเนาะ
ครับ
เออก็ก็เห็นข่าวพร้อมทุกคนตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องในกรณีของ
อืม
สิบเก้า คน
อืม
และเมื่อวานเป็นส่วนของเราที่มีข่าวมา
อืม อืม
ต้องแถลงเรื่องแรกก่อนเลย แถลงเรื่องแรกก่อนเลยนะวันนี้ว่าแม่ใบกับพ่อแมนไม่ได้โดนรวบ ไม่ได้โดนจับ
อืม
ไม่ได้โดนอะไรเลยนะคะ
อืม
และตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการสั่งฟ้องใดๆมาถึงเราสองคนนะคะ สิ่งที่ถูกต้องถ้าใครที่อ่านข่าวจากท่านโฆษกเมื่อวานนี้นะคะก็คือจะมีการเอ่อเรียกสอบสวนเพิ่ม
อืม
ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
อืม
จาก สิบสี่ คนที่ลิสต์รายชื่อนะคะ จากจากทาง ดี เอส ไอ แล้วก็ทางอัยการเพิ่มขึ้นมา
อืม ครับ
ซึ่งก็มีเหมือนจะมีชื่อเราสองคนตามที่ข่าวเขียนนะคะ
อ่า ครับ
แต่แต่แต่ในตอนท่านโฆษกพูดเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบ
ออกหมายอะไร
ลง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 ชื่อว่าเป็นใครบ้าง
อืม
ซึ่งจะบอกว่าเราสองคนยินดีมากนะคะตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ครับ
ของอัยการที่ต้องส่งเรื่องมาถึงเรา
อืม
นะคะ ทางอัยการเนี่ยแม่ต้องบอกก่อนว่าเขาก็ต้องรวบรวมหลักฐาน รวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่
อืม
ที่คิดว่าเราเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆโอเคมาอย่างโอเคมาแล้วค่ะ
โอเคมาละเออมี
นะคะ ต่อต่อต่อมีโทรศัพท์เข้า ก็คือทางอัยการเนี่ยก็พร้อมที่จะกำลังรวบรวม
ครับ
หลักฐานหรือข้อมูลทุกอย่างนะคะ ที่จะ
อืม
เห็นว่าเราเนี่ยเออมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่างนี้จริงๆ
อืม
แล้วก็ค่อยส่งจดหมายหรือว่า
ครับ
เรียนเชิญนะคะเรามา
อืม อืม
ไปพูดคุยสอบสวนเพิ่ม
จะบอกอย่างนี้ก่อน
อ่า
พ่อแมนจะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไอ้เรื่องการสอบสวนเนี่ยนะครับผมสองปีที่แล้วเนี่ยพ่อแบนกับแม่ใบเนี่ยก็ได้เห็นในข่าวแล้ว ก็ไปย้อนดูได้
ใช่
เราได้พูดความจริงไปหมดแล้ว
ใช่คือ
ดีแคร์ไปหมดแล้ว
ใช่คือเรื่องนี้เหมือนเหมือนเป็นแบบเป็นเกิดขึ้นใหม่ซ้ำเหมือนตอนสองปีที่แล้วหลังจากแม่กับพ่อแมนแต่งงาน
อืม อืม
คือคืออันนี้ต้องบอกทุกคนตรงนี้นะ พอหลังจากข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยแม่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่และทุกคนก็ตกใจมาก
ครับ
ซึ่งสำหรับแม่กับพ่อแมนเนี่ย รู้สึกว่าเรื่องนี้เหมือนกับสองปีที่ผ่านมาที่
อืม
โอเคเมื่ออัยการหรือ ดี เอส ไอ ต้องการข้อมูลต้องการตัวเราให้ไปยืนยันสอบสวนเพิ่มต้องการข้อมูล
อืม อืม
ต้องการแหล่งที่มาที่ไปทุกๆอย่างรู้รู้หลายๆอย่างจากเราเพิ่มขึ้น
อืม
เรายินดีนะคะเพราะว่าเราอยากไปแสดงความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเพราะอย่างตัวแม่ใบกับพ่อแมนเนี่ยเรามีหลักฐานทุกอย่างมีข้อมูลทางการเงินทุกอย่างนะคะที่
อืม อืม อืม
ดี เอส ไอ เนี่ยเคยมีข้อมูลตรงนี้ของเราทั้งหมดอยู่แล้วและตัวแม่กับพี่แมนเนี่ยก็มีข้อมูลหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรทุกๆอย่างจากตรงนี้ทั้งหมด
แล้วจะบอกว่าวันที่พวกเราเข้าไป
ค่ะ
ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับ เราเข้าไปตั้งแต่เช้านะครับ ออกมาประมาณ สองสาม ทุ่มคือเราใช้เวลาทั้งวันเหมือนคนอื่นปกติที่เขาสง่สัยอะไรแผนผังอะไรต่างๆ
ใช่ ใช
เราก็เป็นคนนะครับบอกทั้งหมดว่าเราเกิดขึ้นยังไง รู้จักยังไงเจอยังไง จนหมดเปลือกเราพร้อม statement นะฮะ โอ้โห ย้อนหลังหลายปีมาก
คือคือแม่ต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนว่าตัว ดี เอส ไอ และอัยการเนี่ยเขาเขามีเขาสืบข้อมูล
อืม อืม
ทางการเงิน
อืม
ข้อมูลทางทรัพย์สินทุกๆอย่างของ
อืม
ของผู้ต้องหาหรือว่าผู้เกี่ยวข้องทุกๆคนได้ทั้งหมดนะคะเอออันนี้เขาเขาหาได้ทั้งหมด
อืม อืม
ด้วยทางตัวกฎหมายเองอยู่แล้วอันนี้เราก็บริสุทธิ์ใจมากๆที่จะให้เจ้าหน้าที่และทุกๆอย่างเนี่ยได้ตรวจข้อมูล
ครับ อืม อืม
ของเราทั้งหมดอย่างที่เคยนำเสนอไปเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับ
อ่ะแล้วก็หลักๆนะคะก็คือไม่ได้โดนจับไม่ได้โดนอะไรนะคะยัง
อืม
ยังยังเอ่อโอเคอยู่ยังทำงานในทุกๆวันแต่วันนี้แม่กับพี่แมนเนี่ยตัดสินใจทั้งสองคนที่จะออกมาพูดว่าเราอยากให้ประชาชนทุกคนชาวเน็ตนะคะเอ่อ
อืม อืม อืม
เอ่อเขาเรียกว่าคนที่เกี่ยวข้องคนที่ติดตามแม่แฟนคลับนะคะที่คอยเป็นกำลังใจมาให้เสมอเนี่ย ได้รับฟังจากปากแม่และพี่แมน
อืม
ได้รับฟังจากปากแม่และพี่แมนไม่มีการคลางแคลงใจใดๆเพราะว่าณวันนี้ในการที่แม่ต้องทำงานทุกวัน
อืม
แม่มีเจ้าภาพแม่มีเจ้าของผู้ประกอบการ
อืม
ทุกๆอย่างที่เขาแม่ก็รู้สึกว่าเขาก็คลางแคลงใจว่าเอ๊ะใบเตยใบเตยแบบไม่ได้ไม่ได้โดนรวบอย่างที่เป็นข่าวใช่ไหมใบเตยมางานได้ใช่ไหมหรืออะไรก็ตามแต่วันนี้ก็คือจะมาบอกให้รู้และเคลียร์ให้เห็นว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นตาม
อืม
step ขั้นตอนของอัยการตอนนี้แม่กับพ่อแม่น่ะก็
อืม
ชีวิตปกติดีนะคะตอนนี้ก็รอแค่เอ่อทางอัยการหรือว่า
อืม
ดี เอส ไอ ติดติดต่อมาส่งจดหมายมาอีกรอบเพื่อจะให้เราเข้าไปคุย
ส่งจดหมายมา
อืม
กับข้อมูลเพิ่มเติมที่
อืม
ที่ทาง ดี เอส ไอ และอัยการอยากได้จากเรา
และอันนี้เสริมอีกนิดนึงนะครับ ใบเตยเนี่ย ยิ่งไม่เกี่ยวข้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ไม่ได้เข้าข้างเมียหรืออะไรนะคือ
อย่างอ่ะแล้วก็ใช่ป้าแล้วก็ต่อไป
อืม
ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าโอเคเรายังปลอดภัยไม่ได้โดนรวบไม่ได้อะไรนะคะไม่ได้มีการเข้าไปในเรือนจำไม่มีนะคะไม่ได้มีการโดนสั่งฟ้องหรืออะไรอย่างที่สองนะคะที่อยากจะเคลียร์กับทุกคนก็คือแม่
อืม อ่า อืม
ด้วยด้วยตัวแม่โดยตรงแม่ไม่ได้เป็นผู้ลงทุน
อืม
แม่ไม่ได้เป็นแม่ข่ายเออ
ใบเตยแทนตัวเองว่าใบเตยแทนตัวเองว่าใบเตย
แม่ไม่ได้เป็นผู้ลงทุน
ใบเตย
เออใบเตยไม่ได้เป็นผู้ลงทุน
เดี๋ยวเขางงว่าแม่ไหน
แม่ ใบเตยไม่ได้เป็นผู้ลงทุนนะคะใบเตยไม่ได้เป็นแม่ข่ายใดๆเลยไม่เคยเชิญชวนคนไม่เคยเชิญชวนใครนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ได้มีชื่ออยู่ในบริษัท
อืม
Forex ที ดี หรือว่ามีชื่ออยู่ในเจ้าของกิจการใดๆที่เกี่ยวข้องกับ Forex ทรี ดี ทั้งสิ้น
อืม
อ่ะแล้วในส่วนของพี่แมน
ส่วนของพ่อนะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูข่าวก็จะบอกอีกวันนี้นะฮะรูปถ่ายกับ ซี อี โอ คนนั้นมีนะครับในฐานะเพื่อนที่เข้ามารู้จักกันรายละเอียดน่ะเราบอกทั้ง ดี เอส ไอ แล้วก็บอกทั้งคุณผู้ชมที่ต้องการรู้ไปหลายรายการมากเมื่อสองปีที่แล้วก็คือในฐานะคนที่รู้จักนะครับผมนอกนั้นเนี่ยเป็นคนลงทุนเองด้วยนะครับผมแต่อาจจะมีภาพนะครับต่างๆเราอธิบายได้หมดทุกภาพนะครับที่เกิดขึ้นบนโซเชียล
อืม
นะครับแถมให้ด้วยนะฮะตอนที่เรื่องสินสอดอะไรต่างๆนะครับ
อืม
ดี เอส ไอ เนี่ยเขาก็ตรวจสอบถ้าคนอยากรู้นะครับก็คือมันไม่มีจริงๆนะครับถ้ามีเนี่ยพ่อแมนไม่ได้มานั่งตรงนี้แน่โดยเฉพาะผมนะเอาเป็นว่าเรารู้จักกันในฐานะเพื่อนแล้วสุดท้ายแล้วเราก็เป็นผู้ลงทุนและผมก็รู้พร้อมทุกคนในวันที่เขาเนี่ยโดนออกหมายจับว่าเขาอะทำเรื่องแบบนี้นะครับทำให้เกิด
อืม
ขึ้นทำให้เกิดความเสียหายเยอะแยะขนาดนี้
ใช่
เราเสียใจนะแม่อันนี้พูดตรงๆสองเรื่องเลย
คือคือ ใช่เสียใจกับกับ กับข่าวที่นำเสนอไปมันก็มีส่วนทำให้เราสองคนเสียหายและคือหลักๆนะมันเป็นความรู้สึกคนคนที่อยู่รอบตัวเราที่
อืม อืม
คลางแคลงใจในตัวเราอะว่าเอ๊ะใบเตยกับดีเจแมนทำอย่างนี้จริงๆหรอคือมีความครึ่งครึ่งกลางๆกับตัวเรามีความมั่นใจไม่มั่นใจในตัวเรา
อืม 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 อืม
หรือว่าเราสองคนต้องทำงานที่อย่างที่แม่บอกว่ามีเจ้าภาพมีผู้ประกอบการมีเจ้าของกิจการที่มั่นใจในตัวเราแล้ววันนี้พอมาเกิดข่าวอย่างนี้ขึ้นทุกคนก็กลายเป็นเหมือน
อืม อืม
คลางแคลงใจเหมือนเหมือนไม่มั่นใจในตัวเราว่าเอ๊ะเราจะไปงานได้หรือเปล่าเราจะทำงานได้ไหมอ่า
อ่า เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะเล่าเรื่องขำๆนะผู้จัดอะโทรมาน่ารักมากเป็นห่วงแล้วบอกว่าแม่เนี่ยมาถ่ายละครให้พี่ได้ไหมอะคือบอกว่าได้ครับพี่คือคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะทุกคนก็เสพข่าวแต่วันนี้ได้บอกนะครับเรื่องเสียใจหนึ่งเรื่องที่ใบเตยเขาบอกก็คือเรื่องที่คนอื่นคลางแคลงใจเรา
ใช่ ใช
ส่วนอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆผมไม่เคยนิ่งนอนใจนะครับหลังจากที่วันที่ไปรายงานตัวผมดูข่าวทุกวันข่าวเนี้ยอยู่ในสมองผมทุกคืนทุกวันผมดูคอยติดตามตลอด
่
มีผู้เสียหายเนี่ยทั้งโอ้โหหลายเรื่องมากทุกทรมานอะไรเงี้ยเราอะรู้สึก ยังเป็น guilty สำหรับผมนะว่าแบบเฮ้ยผมเนี่ยต่อไปเนี้ยการที่ผมไปไหนมาไหนทำอะไรอะผมต้องดูคนให้มากกว่านี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมผมเห็นใจจริงๆนะสำหรับผู้เสียหายหลายๆคนจริงๆที่แบบโดนหลอกมาจากใครก็ไม่รู้อะซึ่งเราก็ดีใจที่เราไม่เคยชวนไม่เคยอะไรใครตอนนี้เราสบายใจ
ผู้เสียหายทุกคน ใช
ดี เอส่ไอ ก็รู้ตำรวจก็รู้เพราะผมไม่เคยชวนใครจริงๆ
ใช
นะครับแล้วเราถึงวันนี้เราไม่ได้ออกมาแก้ต่างเรื่องนะเรามาออกมาพูดความรู้สึกจริงๆของเราอ่ะให้คุณผู้ชมได้ฟังว่า
่
เพื่อนเราอ่ะตอนนี้ยังไลน์มาไม่หยุดเลยด้วยความเป็นห่วงเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกตรงนี้ให้จบไปเลยว่าความจริงแล้วตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเรา
ใช่แล้วตัวพี่แมนเองก็ชัดเจนในเรื่องของความที่ไม่ได้เป็นแม่ข่ายไม่ได้ไม่เคยเชิญชวนคน
อืม ไม่มี ไม่เคย
นะคะและไม่ได้มีชื่ออยู่ในอยู่ในบริษัท
ไม่มี
Forex ทรี ดี เลย
ไม่มีครับไม่มี่ไม่มีกล้าพูดได้แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้อยากจะแบบเหมือนยกภูเขาออกจากอกระดับหนึ่งแต่ท่านอัย่การจะเรียกหรือ
ใช ใช
ดี เอส ไอ จะเรียกเราก็ไม่ไม่ไม่ติดขัด
เรายินดีค่ะเรายินดีไป
เพราะครั้งที่แล้วเราก็ไม่ได้ติดขัดเราก็ไปคนแรก
ใช่เรายินดีไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ยินดีแบบนำหลักฐานนำเอ่อเขาเรียกว่าเส้นทางการเงินหรือทุกอย่างนะคะให้ให้กับทางอัยการแล้วก็ให้กับทาง
อืม อืม
ดี เอส ไอ ได้ได้พิสูจน์ตรงนี้อีกครั้ง
และ เข้าไปอีกครั้งต้องการความช่วยเหลืออะไรผมพอจะรู้อะไรรู้จักอะไร
ใช่
ใครที่ทำอะไรในนั้นบางคนผมสามารถรู้ได้หมดนะครับก็ช่วย ดี เอส ไอ เต็มที่แล้วก็ช่วยอัยการเต็มที่นะครับเพราะว่าคดีนี้มันใหญ่จริงๆเข้าใจ
ใช่ค่ะก็
อืม
ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากเราได้รู้ได้เห็นนะคะเอ่อทุกๆอย่างจริงๆคือคือต้องบอกว่าแม่ใบกับพ่อแมนก็ตัดสินใจกันแบบ
อืม
เมื่อคืนก็ตัดสินใจกันว่าเอ๊ะจะจะยังไงกับตรงนี้เออจะพูดดีหรือเปล่าจะเป็นจะเป็นจะเป็นยังไงหรือเปล่าแต่แม่ก็รู้สึกว่า
พูดดีปะวะเออ อืม
ณวันนี้ ข่าวที่ออกไปเนี่ยมันเหมือนมาจากทางฝั่งข่าวอย่างเดียวแต่ยังไม่มีใครทั้งชาวเน็ตทั้งสังคมทั้งทุกอย่างการงานยังไม่มีใครได้ยินจาก
อืม
ปากแม่และพ่อแมนเลยแล้วมันก็เป็นเรื่องของการไปกันใหญ่ที่
อืม
หลายๆคนหลายๆท่านคิดว่าแม่กับพ่อแมนจะต้องติดคุกแม่กับพ่อแมนเข้าเรือนจำแล้วหรือเปล่าแม่กับพ่อแมนจะมีคนมารวบตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากเราอยากเคลียร์ตรงนี้ก่อน
อืม ครับ
ว่าไม่มีอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม
ยังไม่ได้มีการสั่งฟ้องหรือโดนสั่งฟ้องอะไรใดๆทุกๆอย่างมันต้องเป็นตามขั้นตอนในระบบของทางอัยการและ ดี เอส ไอนะคะอืม
อืม โอเค
ซึ่งเขาก็โฆษกเขาก็ชี้แจงชัดเจนแล้วแม่อยากให้ทุกคนเวลาอ่านข่าวมีวินิจวิจารณญาณที่อ่านข่าวจากจากจากสื่อที่
วันนี้ อ่า
อย่างโฆษกเมื่อวานท่านก็ได้ออกมาพูดทั้งหมดจากตรงนี้จริงๆและอ่านละเอียดจนจนจบทุกบรรทัดให้ได้รู้ข้อมูลที่เป็นเป็นความจริงไม่ใช่พาดหัวจากสื่อต่างๆที่ที่ได้กระจายออกไปเพื่อเพื่อเพื่อข่าวมันจะดูยิ่งใหญ่หรือว่ามันจะดูแบบกระจายไปมากขึ้นหรือว่าตามในโซเชียลต่างๆอย่างเงี้ยบางทีแม่อยากให้ทุกคนได้รู้จักแหล่งข่าวที่ถูกต้องและมีข้อมูลที่จริงๆนะคะ
อืม อืมขอบคุณทุกคนนะฮะที่ผมเชื่อแหละคนเข้ามาในนี้คือคนที่รักเราจริงๆแล้วก็ใครที่มองเราไม่ดีก็แล้วแต่วันนี้เราไม่ได้ออกมาพูดเพื่ออะไรทั้งนั้นเพราะเราบริสุทธิ์
ใช่ ใช่ค่ะ
เราถึงกล้าออกมานั่งตรงนี้ครับแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าการเอ่อมีข่าวออกมาว่าเราอ่ะจะโดนเป็น
ใช่ ใช่ใช่
นั่นนู่นนี่เนี่ยมันดูแบบมันดูมันดูน่ากลัวมากเลยนะ
คือ ถูกต้องมันดูน่ากลัว
เออ คือ
น่ากลัวสำหรับคนรอบตัวคนรอบข้างนี่คือแบบว่าโอ้โหกลัวกันมาก
คือพ่อไม่ได้กลัวแต่เรากลัวว่าคนที่แบบรับงานแม่หรือพ่อเนี่ยเขาจะรู้สึกผิดเพราะว่าแบบเอ้ยจะรับได้หรือเปล่าโตจะจะโดนจับวันไหนเนี่ยมันดูเป็นแบบผู้ต้องหาอะไรที่แบบอืม
ๆใช่ จะไปได้หรือเปล่า ใช่ มันดูรุนแรง
คือต้องพูดต้องพูดว่านอกจากของพี่เต๋อของพี่แม่แล้วอะทางคนรู้จักของพ่อหรือแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช่
ญาติพี่น้อง
ใช่มัน
เขา
โอ้โห
ก็มันก็มีผลใช
ก็เป็นห่วงแล้วแบบ
เดี๋ยว่จะให้ดูไลน์ครอบครัวนะครับไม่หยุด
อืม
<laughs>
เลยนะครับคือเขาเป็นห่วงจริงตรงนี้เห็นใจผมแล้วก็ผมกับใบเตยก็อันนี้มีลูกน้อยเนาะตอนนี้เวทมนต์ก็ไม่สบายอยู่โรงพยาบาลคือเขาอะเริ่มรู้เรื่องแล้วครับคือที่ต้องตัดสินใจมาพูดเนี่ยเพราะว่าผมว่าอาจจะมีผลในอนาคตกับลูกผมเช่นถ้าถ้าถ้าความผิดหรืออะไรยังไม่เกิดขึ้นแล้วเขียนข่าวแบบนั้นลูกผมอะต้องดูข่าวหรือเพื่อนเขาแซวเนี่ยมันจะเป็นปมในใจของเด็กว่าแบบเฮ้ยเนี่ยพ่อแม่คือผมเป็นห่วงตรงนี้มากตั้งแต่มีลูกแล้วแล้วผมกล้าพูดได้เลยว่าคนอย่างผมนะเอาแค่ส่วนตัวนะดูโหดๆเถื่อนๆผมเนี่ยถ้าผมรู้ว่าอะไรมันไม่ถูกต้องผมจะไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวเลยถ้าคนดูตาม ไอ จี ผมหรือสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดทั้งในชีวิตเนี่ยนะครับอันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันว่า
ค่ะ
อยากจะให้ทุกคนอ่ะ
แล้วก็
ดูข่าวกันแบบ
ฝากคอมเมนต์
อืม
คอมเมนต์นะคะ แม่ต้องแม่อยากจะบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะ เพราะณวันนี้คือคือบางทีอ่ะเราอาจจะ เอ่อเขาเรียกว่าฟ้องคุณกลับได้ในคอมเมนต์ที่ที่ไม่ดีไม่สุภาพแล้วก็เดือดร้อนนะคะเดือดร้อนมาถึงเราสองคนหรือครอบครัวเรา
อืม ครับ
นะคะ คือมีอะไรอ่ะคุณณวันนี้คุณต้องมีวิจารณญาณให้มากๆในการทั้งคอมเมนต์ในการเสพข่าว
อืม
ในการมองสื่อและในการมามาใช้วาจาที่ไม่สุภาพ
อืม
ตั้งแต่ยังไม่รู้เรื่องจริงจากปากของ
อืม
ของทางทั้งคู่กรณีหรือว่าทางตัวข่าวต่างๆ อะไรอย่างนี้เนาะณวันนี้ เรามีทนายนะคะ เรามีทนายเราสามารถเช็คและ เช็คและรู้ว่าใครที่ใครที่เอ๊ะ คือณวันนี้ เอฟ ซี แม่ต้องบอกเลยนะ ส่งมาทุกคนเลยนะ ว่าแคปมาหมดเลยนะ ว่าใครบ้างที่ไปเม้น ถึงแม่และครอบครัวแม่ในวาจาที่หยาบคายและไม่สุภาพและไม่เป็นความจริง
อืม
อันนี้แม่สามารถ เอ่อเขาเรียกว่า ฟ้องนะคะ ฟ้องและและมีกฎหมายจริงในเรื่องนี้นะวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังระวังให้มากๆนะคะเสพข่าวอย่างมีสตินะคะ
อืม อืม
ใน TikTok เยอะมาก
เราก็
ยังไงก็ฝากด้วย
อ่าแล้วเราก็เป็นครอบครัวหนึ่งแหละครับที่ที่ธรรมดาแล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องเรื่องแบบเนี้ยเราตกใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมเนี่ยต้องแสดงความเสียใจกับผู้เสียหายซึ่งแต่
อืม
ใช่
ก่อนอ่ะผมอ่ะยังไม่รู้อะไรเหมือนทุกคนเลยไม่ค่อยกล้าออกมาพูดเยอะ
คือ คือทุกคนแม่ต้องบอกอย่างนี้ว่าณวันที่ณวันที่ ผ่านย้อนกลับไปเริ่มต้น Forex ทรี
อืม
ดี เนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามีใครเล่นบ้างและมีคนที่ลงเงินเยอะขนาดนี้
อืม อันนี้สาบานเลยนะไม่รู้จริงๆ
ก็มารู้มารู้พร้อมกัน
อืม
ซึ่งแม่แม่ทุกคนต้องเข้าใจ nature ตรงนี้ว่ามันไม่มีใครมานั่งบอกกัน
อืม
เออไม่มีใครมานั่งบอกกันแน่นอนในในส่วนของเรื่องตรงนี้
อืม
มารู้พร้อมกันณวันที่มันเกิดเรื่องขึ้นแล้วว่าโอ้โหมีคนที่ที่โดนหลอกเอ่อให้ให้ลงทุนเยอะขนาดนี้
อืม อืม
อันนี้ต้องบอกตรงนี้เราไม่เคยรู้เรื่องไม่เคยทราบเลยว่าในประเทศไทยเนี่ยมีมีเครือข่ายตรงนี้เยอะมากขนาดนี้เสียใจเสียใจมากๆที่ที่มันเกิดขึ้นกับผู้เสียหายที่
อืม
ณวันนี้อาจทุกคนอาจจะนำนำเงินมาทุ่มเทกับตรงนี้ทั้งหมดเออนะคะมีหลายๆครอบครัวนะคะก็ก็ต้องบอกว่าแม่กับพี่แมนเสียใจ
อืม อืม อืม
มากๆอืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งรูปที่นั่งโต๊ะอะไรนะครับ ปีที่แล้วสองปีที่แล้ว ผมก็ได้ชี้แจงไปแล้ว ยังมีสื่อเนี่ยเอาไปเล่นอยู่ทุกวันนี้ฝากบอกสื่อพี่ๆพวกพวกนั้นพวกนั้นเหล่านั้นด้วยว่าวันที่ผมไปประชุมผมก็เขียนแคปชั่นข้างล่างแล้ว ว่ามันคือถั่งเช่า แล้วผมก็เล่าไปแล้วว่าทำไมเหตุการณ์นั้นถึงเกิดขึ้น ตอนเนี้ยเหมือนรูปเก่าทั้งหมดอ่ะเอามาเหมือนทำข่าวใหม่เลยนะ ทั้งๆที่ย้อนกลับไปดูก็ได้ว่าผมพูดหมดแล้วนะครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นโอเคแหละ
ใช่
ลองดูเสพข่าวอย่างมีสติ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็วันนี้แม่ไปปากพนังนะคะเจอกันมีคนถามวันนี้
อืม
จริงค่ะ
เออ
วันนี้เจอกันคอนเสิร์ตที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
คอนเสิร์ต
อืม
เอาจริงๆนะขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณครับอืม
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนที่อยู่ข้างๆแล้วก็
อืม
ขอขอเรื่องหนึ่งเรื่องสนะมีคนพูดเรื่องเนี้ยอยากให้
เออ
อืมอะไร
พี่แมนพูดด้วย
อ่ะ
เรื่องอะไร
โกคาร์ท
อ๋อ
อ่า
ถ้าอยากทราบเรื่องนี้นะครับ ผมเนี่ยได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ของผมคนเดียวนะครับ แล้วมี ซี อี โอ กับเลขาของเขานะครับ ชวนผมอ่ะไปขี่โกคาร์ท เดี๋ยวผมจะเล่าให้เลยมันเป็นเรื่องเหมือนเรื่องตลก ผมก็บอกเอออยากไปนั่นนู่นนี่ เดี๋ยวผมจะย่อๆนะครับ พอผมไปขี่ปุ๊บ เฮียเฮียมาเป็นประธานเปิดให้หน่อย พวกผมดูเด็กมากเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่าเออผมผมไม่มีอำนาจพอที่จะไปเปิด อ่ะเดี๋ยวกูไปเปิดให้นะครับ เราก็เจอนักแสดงศิลปินนักร้องที่เขาจ้างไปเยอะแยะมากมายในวันนั้น ก็ไม่รู้สึกอะไร บอกว่าเออนี่แหละเออผมผมเป็นคนดูแลที่นี่เอง สุดท้ายนะครับ ดี เอส ไอ เขาตรวจเรื่องนี้อย่างละเอียดเรียบร้อย ผมไม่ได้มีรายชื่อ ไม่เคยได้รับเงินจากที่นั่น โอเคนะครับ
อืม
อันนี้คือเรื่องจริง ไม่ได้โกหกครับ ถ้าวันนี้ผมมีชื่อสักนิดนึงเนี่ยผมไม่ได้มานั่งตรงนี้หรอก
คือ พี่แมนไม่ได้มีรายชื่อเป็นเจ้าของเป็นประธานหรือเป็นอะไรเลยนะคะวันนั้นเหมือนเหมือนได้ถูกเชิญแค่ไปเป็นเกส
อืม อ่า ไปไปเป็นไม่ล่ะไปเปิดเลยไปเปิดก็ก็ปาก็เล่นใหญ่เลยว่าแบบโอ้โหเฮ้ยเป็นสนามของของของผมกับรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยเราพูดไปอย่างนั้นตอนนั้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
อ๋อ ไปเปิด
มันก็เป็นเหมือนกับให้ผมไปในในหน้าในหน้านั้นตอนนั้นแป๊บนึงอ่ะไปปากเก่าเปิดงานให้อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะก็ไม่ได้มีส่วน
แล้วก็ลงข่าวที่เชียงใหม่
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เขาเช็คหมดแล้วดีเอสไอเขาเช็คหมดแล้วครับ
ใช่ค่ะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีชื่อไม่ได้มีการ
อ่า อันนี้คือเรื่องโกคาร์ท
เป็นผู้ลงทุนหรืออะไรเลยนะคะ
เนาะอันนี้คือวันนี้จริงๆอ่ะเวลาแอบน้อยทุกคนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เตยจะต้องบินไปไปนครศรีธรรมราชต่อ
อืมพี่เตยต้องไปบินแล้ว อืม
เอาจริงๆอ่ะคือต้องบอกว่าครอบครัวคิดกันหลายรอบมากว่าเอ๊ะหรือเราจะไปออกรายการให้คนสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้สบายใจนะที่ได้แถลงกันเองเนาะก็คิดว่า
อืม อืม ใช่
สบายใจมากสบายใจที่ทุกคนได้ฟังจากปากเราสอง
อืม
ขอบคุณทุกคนมากครับ
คน
ค่ะ
เราก็ เราบริสุทธิ์ใจอ่ะเรายินดีอยู่แล้วที่จะพูดให้กับทุกคน
อืม อืม
ได้ยินและได้ฟังจากปากเราสองคนกับเรื่องจริงทั้งหมดนะคะ
อืมอืม
อืมเพราะว่าก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าสื่อเนี่ยพาข่าวไปไกลมากแล้วก็มีทุกท่านที่เป็นห่วงเราเยอะมากแม่ขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนคลับของแม่และพี่แมนของ
อืม อืม ครับ
ของ Magic Story ด้วยนะคะทั้งหมดเลยแฟนคลับของน้องเวทมนต์ที่เป็นกำลังใจสอบถามถามไถ่
ครับ
ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน
อืม
เออมาโดยตลอดเลยในทุกๆคนนะคะขอบคุณมากๆเลย นะคะขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายทุกคนเชื่อว่าเชื่อว่าเออ
ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีกระบวนการยึดทรัพย์เท่าที่เราเห็นเนี่ยแล้วคนที่ไปแจ้งความนะครับก็จะได้ของคืนซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ทำอย่างเต็มที่เพราะตอนนี้เขาก็พยายามจะยึดแต่คดีแบบนี้มันจะต้องนานหน่อยอันนี้ผมก็ดูอยู่ตลอดนะครับก็ยึดทรัพย์ได้พอสมควรนะครับก็เดี๋ยวก็จะแชร์ไปถึงคนที่ผู้เสียหายแต่ว่าอันนี้คงเป็นบทเรียนนะครับว่าอย่าทำอะไรที่แบบเป็นแบบนี้อีกเพราะตอนนี้หลังจากนี้ผมก็ได้ยินข่าวว่าโอ้ยโดนกันเยอะมากมีอีกหลายแชร์ที่เปิดขึ้นมาทำอะไรก็ดูกันดีๆนะครับอันนี้เป็นห่วงจริงๆนะครับผมหลังจากนี้
ใช่
ค่ะ
โอเค
ค่ะก็วันนี้เดี๋ยวต้องขอบคุณ
โอเคแม่ยิ้มกับคอมเมนต์อยู่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆทุกๆคน
อ่า
จริงๆอยากคุยกับทุกคนนานกว่านี้แหละเพราะว่า
เลย
อ่า
เราใช้เวลานานมากนะกว่าจะตัดสินใจพูดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไปไกลแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้โทษสื่อเพราะเราไม่ได้ออกมาพูด
ใช่ ใช่
เขาก็เลยเขาก็เลยคิดกันไปนั่นนู่น
ใช่
ใช
นี่สื่อยังโทรมาถามเราเลยพี่แมนถ้าแม่สัมภาษณ์หนูถามหน่อยพี่พี่พี่แมนยังยังไม่ได้โดนจับใช่ไหมบอกยังเราก็เลยต้องโทรกลับไป
่ ไม่ได้มีการโดนจับอะไรนะคะ
คือเราบริสุทธิ์จริงๆครับเดี๋ยวก็ลองดูนะครับก็
พี่เตยกับพี่แมนท้อไหมเสียใจไหม
อืม มีนะวันแรกที่ตื่นขึ้นมาเราได้ยินอ่ะเราเราตกใจ
คือต้องบอกทุกคนพร้อมกันก่อนว่ารู้ข่าวพร้อมกันกับทุกคนจริงๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
เห็นเห็นรูปตัวเองพร้อมกับทุกคน
คือท้อตรงที่ว่าไม่ได้ท้อว่าจะต้องติดคุกหรืออะไรนะท้อว่ามาอีกแล้วอ่ะมันกลับมาอีกแล้วมันกลับมา
อืม
อืม
แบบมันมันเป็นคดีใหญ่จริงๆแล้วแบบกลับมาทำให้เรารู้สึกแย่อีกแล้วเงี้ย
แต่เราไม่ใช่มาไม่ใช่มาอีกแล้วแล้วแบบเราเราเสียใจที่มาอีกแล้วแต่ว่า ต้องบอกว่าเรารู้ถึงความเสียหายที่มันเยอะมากและพร้อมที่จะแบบ
ใช่ สองปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่พี่เตยยังบอกเลยป้าเลิกดูได้แล้วพี่ดูทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบโห
อืม
การที่จะไปยืนถ่ายรูปกับใครหรือเราต้องคิดหนักมากๆ แล้วก็เรารู้สึกว่าผู้เสียหายเยอะจริง ๆ
ค่ะ
มีคน ดี เอ็ม มาเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ช่วยไปได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะเรารู้สึกว่าเขาแบบเดือดร้อนจริง ๆอ่ะในจากจากที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราด้วยนะเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าคนนี้คนนู้นคือมันเยอะมากจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเสียใจตรงนี้อยู่แล้วมาตลอดไม่ได้แบบว่ามาพูดเพราะว่าเฮ้ยคดีอย่างนี้หรือเปล่าไม่ครับ เราไม่ได้โดนจับด้วยแล้วเราก็เสียใจ เพราะว่าเรารู้สึกว่าผู้เสียหายแบบเยอะจริง ๆ นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเตยไปทำงาน
ค่ะ ขอบคุณลูกค้า
อืม
ขอบคุณลูกค้าของแม่ทุกคนเลยเข้ามาหมดเลย
ขอบพระคุณจริงๆนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแทนนี้อ่ะแม่คุยเลยพ่อพ่อกินกาแฟก่อน
ขอบคุณลูกค้าของแม่ทุกคน ขอบคุณลูกค้าของแม่ทุกคนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามแม่
อืม
ขอบคุณ แฟนเพลงที่ไปรอดูคอนเสิร์ตตั้งแต่เมื่อวานที่พัทที่พัทยา
ฝนตกก็คือตากฝนไปด้วยกัน
เมื่อวานฝนตกก็คือตากฝนไปด้วยกันแม่ก็เล่นกลางฝน แฟนเพลงไม่ไปไหนแม่ก็ไม่ไปไหน วันนี้ก็เจอกันแน่นอนกับชาวนครศรีธรรมราชอำเภอปากพนังนะคะทุกคนขอบคุณมากๆวันนี้ก็สบายใจมากได้บอกความจริงจากปากแม่จากทุกคนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเดี๋ยวถ้า ความคืบหน้าเป็นยังไงทางทางอัยการได้ส่งมอบหรือติดต่อส่งหมายอะไรกลับมาแม่ก็คงได้ไปชี้แจงที่อัยการแล้วก็คงจะได้แถลงข่าวกันในวันนั้นอีกรอบ
คือทุกครั้งอะค่ะที่ไป ดี เอส ไอ เขาก็จะมีแถลงข่าวอยู่แล้ว ทุกครั้งแบบแบบหมาย่ถึงว่าถ้าพอเรื่องทุกอย่างสรุปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็ยังไงถ้ามีอัปเดตอะไรก็เผื่อเราอาจจะมีไลฟ์อีกหรือหรือรอชี้แจงพร้อมกันทีเดียวก็เดี๋ยวว่ากัน
ใช ได้ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ